อากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ อุตรดิตถ์ อำเภอลับแลนะครับ วันนี้ก็พอดีนะครับมาปะกะมาพบกันแล้วนะครับผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาทำบุญนะครับเป็นวันพระพอดีเนาะ
พระพุทธรูป พระประธานเพื่อประดิษฐานในกุฏิรับรองสงฆ์ วันนี้ยังจะเป็นการที่จะเป็น ประดิษฐ์
อันนี้ก็
ได้สร้าง
เป็นวัดใหม่เชียงแสนครับ
รับรองสงฆ์ขึ้นมาหนึ่งหลัง เพื่อให้พระภิกษุ ที่มาจากที่จังสี่ได้มาพำนักอาศัย ครั้งนี้ในการก่อสร้างกุฏิรับรองสงฆ์ ได้แล้วจบ ทางวัด ประสงค์จะเททองพระพุทธรูป
นี่เนี่ยอำเภอลับแลนะครับ บ้านฝายหลวง
เพื่อประดิษฐานกุฏิรับรอง
ศรัทธาญาติโยมก็กำลัง
ข่าว
หลั่งไหลเข้ามาครับ <laughs> มาทำบุญวันพระ
ได้ เดือดร้อน ทางวัดนั้นยังขอบอกเงินเงินชวนคณะสัตยาที่หมดเรื่อง ทางวัดเป็นเจ้าภาพเททองพระพุทธรูป
นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าวัด
พระประธานในครั้งนี้จากเจตนาของ
วัดใหม่ครับ นะครับ
จึงขออานิสงส์ให้ท่าน และครอบครัวที่ได้บำเพ็ญ
เมื่อเขาเข้ามาแล้วเพิกทางซ้ายก็จะมีศาลานะครับ
เจตธรรมในเป็นเจ้าภาพในการเททองพระพุทธรูปพระประธานในครั้งนี้
เข้าไปเลยนะครับ
จงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานการงานการเจริญทุกการเจริญรุ่งเรืองหมดทุก
เพิกทางซ้ายมือของเขาก็เป็น พระอุโบสถก็ เนาะ
หมดโรคหายโรคหายภัย
<laughs> ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะหลังไม่ใช่น้อยๆเลยครับ
โดยจนตู้ที่ท้องหายเป็นสถานกล่าวในอายุสถานที่พระพระเจริญการ
โอ้โห ก็ มาโหฬารเหมือนกันเนาะ
การเทิน อันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมจนกับ วันแรมสองพันเจ็ดสอง
ผมก็จะมาดู
เวลาที่
รอบๆข้างหน้าก่อนนะครับ
เวลาที่แปดนาฬิกาบวงสรวง
นี่เขาก็รอบมาเรื่อยๆเลย
เวลาที่เก้านาฬิกาเทศนาอานิสงส์เท รอ ในการรอพระ หนึ่ง ธรรมาสมีจิตในที่เจริญพุทธมนต์ให้ลูก
นี่บริเวณรอบๆฐานรอบๆองค์พระอุโบสถนะครับ ลายไปทางนี้ก็จะเป็น โรงเรียน นะครับ เขาก็เดินไปรอบๆนะครับ รอบๆพระโบสถ โอ้ มีสองหลังครับอันนี้ตั้งหน้านี่ เป็นโบสถ์นะครับ
ได้ก่อสร้าง จะอยู่ให้โยมที่ได้อยู่อาศัยพระอยู่อาศัยกุฏิ จะอยู่กัน พวกเนาะที่จะของใหม่ที่ที่ไป โอ้ ธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะว่าสักโลฝนมันจากหลังคาก็รั่ว นะฝาก็มีบ่ถึงฝนตกมาห้องตกมาพระอยู่บ่ได้
ก็อาตมาก็ได้มอบหมายให้ อดีตเลขานั่นน่ะพระ นักพบนะ ร่วมกันกับพระ เอ๊ะเนาะจำเขาได้ ลูกเราของ รองนายกนะสมชายก็อาจารย์จะลองพุทโธช่วยกันนายกนะ สร้างเสร็จแล้วพระอยู่อาศัยได้แล้วนะ อันนี้ก็ เป็นผลงาน ของวัดที่ได้ทำไว้ให้กับพระเลขา นะฮะ อันนี้ก็จะช่วยกันบำรุงอีกหลังหนึ่ง คือจะได้ตาสี กุฏิสุขุโมโยมมาร่วมทำบุญกับมกทายกเนื้อ นะเพื่อเรียกมกทายก สุรพล เพื่อก็ได้ มาอยู่ในแนวกันร่วมกันแต่สองนั้นมอบเพื่อพระอคตนะโยมนะ พอพระอคตนะสองนั้นก็ รวบรวมไว้
นี่ก็เป็นศาลา อเนกประสงค์นะครับที่ ศรัทธาญาติพี่น้อง มาใส่บาตรกันนะครับ
ในส่วนจะมีโรงทานนั้น ขอเจริญพรช่วยสปอร์ตในตรงนี้ เราช่วยขอถูกกัน โรงทานหนาวหนาวไปสักอย่าง ลงทุนครับ ทำเอว่าคนตกแล้วเอาไปจากวัด แก่เบอร์สอง
น้องรวมรวมกันได้ สี่พันห้าร้อยบาท แต่ทางวัดจ่ายไปหกพันนะโยมนะอันนี้จบแล้วนะ อันนี้ก็ ว่าน้ำในก็ว่ากันถ้ามี เนาะ แต่ว่าคนนี้จะมันก็เลยเชิญชวนญาติโยมของเรา ได้เท ได้เทได้ตาสี นะได้ตาสี โยมจะเอามาตีโยมอาจารย์
ญาติโยมคณะศรัทธาก็ หลั่งไหลมานะครับ
เอา มาทายโยมมาเด้อ มาที่ในประธานสภา จะช่วยกันเพื่อน้อยเนาะเนาะแต่ว่าหลายครั้งนะตาสีหลายครั้ง เพราะว่าสีแดง จะใช้สี แล้วก็แดงประดูนะ แดงประดู สีแดงประดูสี อันนี้สีนี่ก็ สีภายนอกนะโยมนะ